ตอนที่18ท่านออสติน ยูเรกา ท่านช่วยเอาแวมไพร์น่าเกลียดตัวนี้ลงไปเร็วๆหน่อย ขนของข้าจะร่วนหมดแล้ว อี ยา โอ้ย มี่น้อยมานี่ อี เฮ้อ ดูท่าจะไม่มีวิธีอื่นแล้ว ท่านออสตินหรือว่าท่านจะ เอ๊ะ เอาเลือกแค่นิดหน่อย เท่านั้นเอง ท่านออสติน ล้วนเป็นแวมไพร์ อีโน่ก็ชอบเลือดของข้ามาก แวมไพร์น้อยตัวนี้ก็น่าจะชอบเลือดแบบด้วยเหมือนกัน เอ๊ะ ได้กลิ่น อี มานี่ อี นี่ เอาล่ะ พวกเจ้าพักผ่อนกันเถอะ ข้าไปแล้วนะ ได้ครับ ไม่เคยคิดไม่ถึงเลยว่าข้าจะขาดสติเพราะเลือดของออสติน โอ้ย โอ้ย ทำข้าขายหน้ามาตลอด อย่างดีที่มีมี่น้อยในตระกูลอาเซริล เขาขึ้นชื่อว่าจัดการยากที่สุด เชื่อว่าจะต้องเล่นงานออสตินอย่างหนักได้แน่นอน อี ข้าผิดไปแล้วครับเจ้านาย ข้าไม่กล้าทำอีกแล้วครับ ไม่ได้การ ข้าต้องออกไปดูสักหน่อย ตอนที่ออสตินกระอักกระอ่วน จะไม่มีผู้เป็นเจ้านายอยู่ในเหตุการณ์ได้ยังไงกัน หืม หา